นิวเคลียร์คลิปเดินสับ แต่โฟกัสชุดที่ใส่ดูไปลุ้นไปจริงๆ ไม่แผ่วเลยจริงๆ ช่วงนี้สำหรับสาวโสดลูกหนึ่งอย่างนิวเคลียร์-หรรษากับภาพความเซ็กซี่ที่จัดเต็มให้ได้เห็นกันทุกทริปเลย โดยเฉพาะทริปที่นิวเคลียร์ไปเที่ยวทะเลและทำทะเลเดือดแทบทุกรอบ อย่างล่าสุดที่นิวเคลียร์โพสต์ลงอินสตาแกรมพาลูกชายสุดที่รักน้องไทก้าไปเที่ยวทะเลพัทยา นอกจากภาพน่ารักน่ารักของสองแม่ลูกแล้ว ทริปนี้นิวเคลียร์ปล่อยของแบบไม่มีกักเลย แต่ละภาพบอกเลยว่าว้าวมากทำเอาแทบลืมมองวิว ตั้งแต่ภาพที่ใส่บิกินี่โชว์หุ่นแซ่บและผิวขาวๆ และมาที่ชุดที่นิวเคลียร์ใส่เป็นเสื้อคลุมสีขาว มองด้านหน้าก็คือความเรียบร้อยมิดชิดมาก และถ้าไม่เห็นด้านข้างหรือคลิปเดินก็บอกเลยว่าชุดนี้แอบแซ่บสุด เพราะเป็นชุดที่เปิดด้านข้างด้านในใส่เป็นบิกินี่ตัวจิ๋วโชว์พอวับวับแวมแวมแต่แซ่บไม่เบาเลยจ้านิวเคลียร์แต่ละก้าวทำเอาชาวเน็ตแทบไม่ละสายตากันเลย เดินสับๆชุดนี้ทำเอาคนดูลุ้นไปจริงๆ ขอขอบคุณภาพนิวเคลียร์-หรรษาภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ